อุ้ยกบนี่
ครบบ่
กบแม่นบ่
กบอยู่กับกระปูบ่
สองตัวเลย สองตัวเลยพี่น้อง
อืม
เออหนีมือเอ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 อ นี่ก็มีอันอยู่บ่จาก
แม่นแม่นกบครับ
พี่หูหนึ่งเว้ยเนี่ย แม่นหูกับปูบ่
สวัสดีครับครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสนอีกเช่นเคยครับนี่ครับบรรยากาศ ห่อนครับ วันนี้ครับ เราจะมาทำการ ล่าอีปูน้อยนะครับเนาะ
อยู่กลางทุ่งไห่ทุ่งนา
อยู่กลางทุ่งไห่ทุ่งนาอีกเช่นเคยหากินตามกระเงื่อมไปเรื่อยครับพี่น้องครับ อ่ะไปเบิ่งครับว่าเฮาจะได้ปูบ่ เดี๋ยวข้าวว่าปูหลายมาสั่น
ปูร้ายครับ
อ่า เปิดเปิดหามากันนะ
เปิดหาเบิ่งน้ำเปลือกพี่เด้ครับ
เห็นบ่เห็นอยู่บ่
แน่นอน
เห็นบ่ โจกเบิ่งดีเลย เกี่ยวมือขึ้นมาเลย
นี่นะครับ
โอ้โจกเอาเร็วบ่ โอ้หาง่ายปานนั้นบ่เยอะ เกี่ยวเหรอ เอิด อืม นี่วะ
ว่ามันจะหมุนลิ้นเลียนออกมา ไม่น่าเสียงนะอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องเปิดเครื่องเบิ่งนะครับเปิดเบิ่งน้ำเฟือง
อืม
มันช้ามันหรอบ่แน่กูว่าเลย โอ้ขาดเครื่องพี่น้อง
อืม
ขอไปให้หลาย โหดหลายท่ารุ่นเหลือเกิน ขาดเครื่องพี่น้อง เอาไม่เอาไม่เอาไม่ เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
พี่เด้พี่
โอ้
ก็หูหนึ่งก็ต้องหูสอง
มองมาแล้วมองมาแล้ว
ค่อยๆครับพี่น้องครับหันน้ำผ่ายไปแล้วเนาะ ค่อยชัดลงไปครับพี่น้องครับโอ้ย มันเสื่อมอยู่ตื่นอยู่เลิกนะครับโมโหจักเขา
นี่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 เบิ้งเบิ้งนี่ นี่เบิ้งเดียว นี่มือขวดเลยเลยนี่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 เห็นเดี๋ยวนี่
ฮอดแล้วบ่
โอ้
นี่บ่นี่
นี่ครับ
นี่
โอ้ยืนเตือนนึงตัวนี้
นี่ตื่นตื่นนึง นั่นนั่นนั่นเบิ้งแต่นั่น
มาด ฮอดแล้วเว้ย
นี่ครับ
ยืนเตือน
มันจะยุ่งสีเนาะ
โอ้กันซับโจโจลงไปนี่บ่ได้กิน
สีสีกูเลย นี่เออ
แน่
เออเออ นี่ครับ
นี่นี่นี่หูหนึ่งครับ
มาแล้ว
ถุงห่ออยู่เส
มา
ไหนนี่วะ โอ้หลายพี่น้องครับหมดจากภาคเลย ให้มากินตามภาษาอีสานมาเท่าครับพี่น้องครับ คอยไปครับพี่น้องครับมันจะเสียตัวมัน
นี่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 ก็หูหนึ่ง อยู่เป็นคอนโดเลย
โอ้ตัวนี้ขึ้นเลยแท้ แน่กูว่าเดี๋ยวตัว นี
หลัง่แก๊กด้วย
นี่สองหูครับสองหู
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
สองหูพี่หูหนึ่งสาม
ใส่ โอ้
นี่หนึ่งสองสาม
เป็นคอนโดตัวนี้
คอนโดเลย
เป็นคอนโดคอนโดปูเลยครับพี่น้องครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้คันแนวนี้หาให้เดียวกับพ่อเด็ก ตุ่มเด็กกว่าอยู่ตัวนี้
โอ้
โอ้นี่นะนั่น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 
โอ้ลูกมัน ทำนี่ครับ
โอ้ซ้ำนี่เฮ็ดหูหมกเด็กนึง
เว้ย
เป็นไงเป็นไง
เอ้
โอ้
ย
ใหญ่สม
แก้ว
อืม
สมตัวมันอยู่
สมหัวมันเนาะ
ครับ
พี่
เฮ้ย
อีกคู่นึงครับ อืม ลงไป นี่ว่ามันสอดกันปะ
โอ้เห็ดจึงปึงอยู่บัด
เอาลงดิ นี่
มาทั้งแค่ มานดูมันออกมา
นี่
ตรงนี้ดิ
ดีครับ นี่ นี่
ปะโถ กำลังรับ
อืมได้ฟันแน่แล้ว
เดือดดิ นั่น โอ้กวดกันเลย
นั่นโอ้
โอ้โซ่โซ่
โซ่โซ่เอานี่ก้อยนั้นแง่เข้าไปแล้วมันก็หนีบออกมาเอง <laughs> ยังไม่ได้จกยาง
ไม่
ในทั้งหลังเอามือควัดเลยนะ
เดี๋ยวไป ไปจะได้กินเนาะ ต้มเนาะ
เอาเวิงเอาเวิงอย่าดำดา
ต้มต้นน้ำเนาะ
เรียบ
ไปรับ
เรียบลิ้น
ว่าต้มไป หาน้ำพรมครับ หาแดดบ่ได้มันร้อนแห้ง ที่ใส่แล้วบ่ที่ดีกัน
ทางใหม่ๆมันบ่ค่อยลงมันลงที่นี่
เนี่ยจะหาเอาจริงเอาจังคือบ่เห็นว่า
นี่ไว้กิโลอะไร
บ่ที่ว่าเนาะ
ไว้กิโลเนาะบ่เลิกครับ อีกไว้หนึ่ง
เราจะไปต้ม เราจะไปต้มสู่พี่น้องกิน นี่ตื่นๆพี่น้องค่อยๆ
หูอยู่ สองดัง
นี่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 
นี่นี่นี่ อู้น้อยเดียวนึง
ครับแห้งอะไรครับ
อืมขาขาด
ปูมันมันนี
นี
นี่
่
่
ไหนได้นี่นี่
โอ้
นี่นี่นี่ นี่แม่นบ่
งาน
แม่นครับ
หาข้างบนเบิ้ง
นี่ ขวาหาหูมัน
พี่เด้
เดี๋ยวนะครับ
พี่เด้พี่เด้
ลองหูอีกสิ
ไงกระแดก
เอาคือแข็งดิ
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ เห็นบ่
แม่นบ่ อีกวะเบิ้ง
โอ้เอาอีกมันเดียวมาพี่ครับ
อ๋อมัน
นี่
แน่ดังแปะเลย
มาเถอะมาเถอะ
นี่ครับ
อือ
ก็ต้องพอกินเลย นี่
นี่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 
นี่นี่
เอ๊ะ
นี่
เดี๋ยวลองหาให้ โอ้จงปวงไปเรื่อยว้าย
ลอง ลองมั้งกูตื่นเต้นเนี่ย
น้ำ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 
ตึก ตึก การล่าหากระปูนะครับ
อือ
หากินตามกระเยิม
สุดยอดนะครับการที่เราจะเป็นเซียน
เราจะเป็นเซียนได้ต้องจับกระปูมือเปล่านะครับว่าเซียนหลัง โอ้สองหูเซียนหลัง
แมนมอดังหูเทิง
โอเค โคตรอยู่
ยก ยกดีๆเลยอ่ะ
นี่ว้า
โอ
โอ้
ว
ได้ได้กอง้มันก่อนอยู่ตรงไหน
นี่ดิ
ได้เลย
ลกเอากับเป็นครับพี่น้องครับ
นี่ดิ
ให้กล้องมาให้กล้องมา
นี่ดินี่
เนี่ย
เห็นตะกามครับเห็นตะกาม
ยกมือนี่ นี่นอน
อ่าเสียน
ให้เดียวเลยนี่ แก้วเถอะวะ
โอ้ตัวไง
นะ
ดึงมาดึงมา
ไงวะ
ไหน
นี่
โว้โซ่ได้โซ่ได้
จับกระปูโดยไม่ต้องใช้เสียม จะไหน
เป็นไงครับผม
ไม่ได้ใช้เสียมครับแล้วจะเฮ็ดสู้กินเนาะ
นี่เต็มเต็ม
เอาไปต้มสู้กิน โอ้แน่นอนมาก
โอ้หอแล้วหอแล้ว
ไปนี่ก็กำลังก้นคือกัน
กลางในเล็กไร
นี่ครับ
มันเป็นผงมันมีหนามนำนะครับ
นี่เด้นี่นี่เห็นอยู่หลัง
เดี๋ยวนี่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 
เฮ็ดตะลัง
นี่เด้นี่
นะเห็นตะหลังไวๆ
ขึ้นมาแล้วครับนี่
นี
แม่
ปูนา
โซ่แน่โซ่แน่
ปูนาขาเค
อ่า
น่าสวยมันนั่นบ่
นี่นี่นี่ไฟใหม่เนี่ยนี่ร้ายแห้งเนี่ย
เฮ้ย
งานงานมันแห้ง
เฮ้ย
มันมันสอดกันอยู่วะ
เอาเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ตา
โอ้ยเรียบร้อยดัง
ดังปอดเลย
ดังปอดปอดเลย
ขึ้นยากเลย
เดี๋ยว
ยกมือ กดไป เฮ้
นี่
เฮ้ย
ยสองตัวเลย สองตัวเลยพี่น้อง
อืม
เออหนีมือเออ เออเออเออ
เยี่ยม
เข้าไป
นี่โอ้คือหลายเถอะ
ว่าจะคว้าไปนี่พอเลย
นี่วะ
เลือกจำเสียมอยู่ อันนี้เห็นแล้วนั่นดิ
นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่มาดูชัด
ลงมา
ๆออกมาไงออกมา นี่
อือหือ
ยอดครับ
สู้แน่สู้แน่
นี่
ไปลงมาเลย
นี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มีหูหนึ่ง
ปูนาขาเกตัวใหญ่ใช่ไม่มี
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ไต่มาแล้วนี่
เอ้ย
โอ้มองเดียวอ่ะโอดดี
กดไปเรื่อย
เดี๋ยวมันมีหูอีกนี่ ครับคลิปพอดี ร่วมกัน
นี
ๆน่ี่ ลองจับมึงเนี่ย นี่ ตัวนี้ตัวเมียนะครับตัวเมีย มันจะมีคับปิ่งนะครับ ถ้าเป็นตัวเมีย
มาแล้วครับ นี่
นี่ตัวหนึ่งละ
แบบหลายครับพี่น้องครับ
อือหือ
การอยู่กันกินอีสานบ้านเฮาบ่อึด
สองตัวนะครับ
แต่เนี่ยอยู่เนี่ยกิน อยู่กันหมู่บ้านพี่น้องอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลย น่าน่าน่าถึงแล้ว
เอ้าถึกแล้วถึกแล้ว
ฮะ
กบบ่
ใช่ใช่ใช่
ลงเมือง
น่ะ
กบหรือเขียดกบ
กบเลย
กบเหรอโอ้โห
เออมาแล้ว แต่มามา
โซ่โซ่โซ่กล้องนะ
หูนี่หูนี่ก็แม่นอยู่บ่จัก
แม่นแม่นกบครับ
พี่หูหนึ่งเลย
ต้องใส่ใจ
โอ้
โอ้นี่เด็กกระปูหูกระปูเว้ย
ออกก่อน
ปูกับปู
นี่ตัวเดียวนี่ก็เสียแม่นกูว่านี่
ตัวเดียว
นี่ก็นี่ก็เสียแม่นกูว่า
นี่นี่ก็ซีเมียนมาจาก
น่าสิแม่นนะ
กบอีดี
ใจออกก่อนแล้วบ่ฮอดจักเทื่อเนาะ
เออแต่หัดกบครับพี่น้องครับ
อืม
นี่ขดเจียวเลยวะ
เบิ่ง
โอ้นี่นี่หูหนึ่ง
แม่นอยู่เดี๋ยวนะมึงมึงกบก่อน
พบกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ขึ้นสดอำล่าครับสดอำล่า ผมก็สิโต๊ะครับพี่น้องครับ
โอ้ยลมเจ้าเจ้ามานะ
เอิด เอิด เอิด
โอ้ กูตาย
บูกลับ
เออตัวใหญ่ได้วะ เออสดอำล่า
โอ้ ยอด
เอามาเอามา เอามา เดี๋ยวเบิ้งมาครับแบตเบิร์ก่อนเดี๋ยวเบิ้งมารุ่นกัน
โอ้
เอามาเฮ้
เฮ้โอ
ย้
โกบใหญ่เลยบ่นะ
เออตัวนี้ตัวใหญ่เลยฮะ
แม่หนีบมือเป็นไหนมีแห้งอยู่
จะว่าจะว่า
อู้กำใหญ่เลย
จะว่ามันขุดเลย
เบิ้ง
อ่ะอำลาพระจากไปเท่าเวลาพี่น้องสวัสดีชีวิตดัด
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดี
สวัสดีครับ
ย
เดี๋ยว สังหารหมูครับสังหารหมู ต้มกระพูครับต้มกระพู พูดรู้ตัว
โว้ย
<laughs> มันโป้งใช่ไหม